ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ มีการนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจากรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ว่าควรที่จะต้องไปปรับหลักเกณฑ์ในการกู้ยืมใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรณีที่จะให้ยกเลิกผู้ค้ำประกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามีคนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากโดยนางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่เปิดเผยในรายละเอียดนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอในที่ประชุมเกี่ยวกับกองทุนให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.โดยขอให้ปรับหลักเกณฑ์การให้กู้ยืมเงินกองทุนใหม่ยกเลิกไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันอีกต่อไปค่ะเพราะเป็นห่วงว่าการค้ำประกันนั้นจะทำให้เกิดความเดือดร้อนกับตัวของผู้ค้ำเนื่องจากส่วนมากจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องและครูบาอาจารย์ที่ประชุมก็ได้รับทราบนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการมอบหมายให้กระทรวงการคลังรับเรื่องนี้ไปพิจารณาก่อนจะนำมาเสนออีกครั้งว่าตกลงทำได้หรือไม่ได้ที่ประชุมก็รับทราบรายงานการดำเนินมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กยศ.ทั้งการลดเบี้ยปรับจากร้อยละ 7.5 ลงเหลือร้อยละ 0.5 ซึ่งก็จะสิ้นสุด 31 ธันวาคม 2563 การลดเบี้ยปรับร้อยละ 80 สำหรับผู้กู้ยืมที่ปิดบัญชีจะสิ้นสุด 31 มีนาคม 2564 การลดเบี้ยปรับร้อยละ 75 สำหรับผู้กู้ยืมที่ชำระให้เป็นปกติจะสิ้นสุด 31 มีนาคม 2564 พักชำระหนี้ให้กับผู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2 ปีดำเนินการในปี 63 ถึง 64 ผ่อนผันชำระหนี้ระงับการเรียกหนี้งดการขายทอดตลาดซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 และชะลอการบังคับคดีสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ